จำได้อีกแล้ว นึกได้อีกแล้วว่าเคยรักเธออย่างไร
นี่คือสิ่งที่คิด แต่ในความเป็นจริงนั้น
ไก่เกิดก่อนไข่ก็ไก่มันเป็นคนฟัก
ไม่มีไข่แล้วไก่มันจะมาจากไหน เธอ เธอคิดหน่อยดิ
ไก่มัน ไม่เธอฟังก่อนไก่มันก็วิวัฒนาการมาไงมันก็ค่อยๆมาเป็นไก่ก่อนแล้วมันถึงจะไข่ฟองแรกออกมาแล้วอะว่า
เราเรื่องกะเพราคืออะไร
อะไรกะเพราอะไรกัน
ไม่เอาถั่วฝักยาวไม่เอาถั่วฝักยาวพูดอยู่นั่นน่ะ ทำไมอ่ะกะเพราใส่ถั่วฝักยาวไม่ได้หรอ
ก็ไม่ชอบไง ไม่ชอบไง ไม่ชอบก็คือไม่อยากให้ใส่ไง
แล้วเราแล้วฉันล่ะคิดตัวเองแล้วฉันล่ะพี่อ๋อ
มันเป็นสูตรโบราณ เราอ่ะตั้งใจทำให้เธอกินเข้าใจปะ
เราไม่ต้องการสูตรอะไรทั้งนั้นเราแค่อยากจะกินที่มันไม่มีถั่วฝักยาวเข้าใจปะ
ไหวสุดท้ายเลย
เธอไม่เคยเข้าใจอะไรเลยอ่ะ
สุดท้ายเลยเอาเต็มที่ทำเต็มที่เลย
เธอหรือเปล่าที่ไม่เข้าใจเราอะ
เราต้องหาดใหญ่
จำไว้เลยนะ เรา ชอบถั่วฝักยาว
โอเคครับและ ครับ
เรียกมาดูแค่นี้เลย
เห็นไหมเห็นไหมบอกว่าอย่าขำนะ เขาอะไร
ช่างมีความหมายลืมอีกแล้ว ว่าเคยเสียน้ำตาให้เธอไป